โหทุกคนดู โอ้ ปลายเดือนพฤศจิกายนในป่าจังหวัดพะเยานะครับทุกคนเห็ดละโงกดูดิ โอ้ ดูดอกนี้ดิ สวยมากทุกคน อยู่ตรงนู้นอีกเห็นนะเห็นนะตรงนู้นอีก เนี่ยโอ้กลุ่มนี้แบบสวยมากๆทุกคนเดี๋ยวผมเก็บก่อน โอ้สุดยอดสุดยอดดูดิ ลูกโตมากๆโอ้ผมอยู่ในป่าจังหวัดพะเยานะครับทุกคนวันนี้วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ นี่ โอ้เห็ดละโงกดอกโตมากทุกคน สวยมากครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บแล้วก็ปาดตีนเห็ดทิ้ง ช่วงที่ผ่านมาฝนตกในป่าจังหวัดพะเยา สองสาม วันติดเลยนะครับตอนนี้อากาศเย็นมากๆอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศานะครับ โอ้นี่ ฝนตกลงมา ทำให้ชื้นเขาออกพอดีนี่เห็ดละโงกดูดอกนี้ดิโอ้โหโตมาก สวยโอ้โหดูดิ สวยมากๆทุกคน สวยจริง ว้าว โอ้ดอกโตดอกโต นี่ทุกคนครับเห็ดละโงกกลุ่มนี้ที่เราได้ห้าดอกเลยนะครับโอ้โหสวยมากๆดูดิดอกโตมากครับ นี่ เห็ดละโงกกลุ่มนี้ที่เราได้นะครับทุกคนสวยมากจริงๆครับดอกโตมาก ฝนตกในช่วงพฤศจิกายนนี้นะครับทำให้ป่าจังหวัดพะเยาเขากลับมาแบบชุ่มชื้นมาก นี่ โอ้ เห็ดป่าจังหวัดพะเยาช่วงนี้เขาได้น้ำฝนนะครับโอ้โหดอกเขาสมบูรณ์จริงๆดูดิโตมากเห็ดละโงก นี่เห็ดละโงกขาวนะครับ ดูดิดอกโตมาก โอ้ นี่โอ้โหสวยๆเลยเห็ดละโงกขาวครับทุกคน โอ้โห ดู เจอแต่ลูกโตๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนเห็ดละโงกโอ้โห โตมากโตมาก กลมบักดูอุ้ยสวยสวยสวย เนี่ย ลูกยังกับไข่ห่านเลยครับทุกคน สวยมากเห็ดละโงกช่วงนี้ เห็ดละโงกเหลืองกลุ่มนี้ ไม่สวยมากนะครับ นี่ ว้าว พอได้พอได้ นี่ ถึงไม่สวยแต่ก็พอได้นะครับ เอาไปแกงได้ อร่อย นี่ทุกคนครับผมกลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะล้างเห็ดกันก่อนนะครับ ดูดิ โอ้โห เห็ดละโงกดอกโตมากเห็นปะ สวยมากทุกคน โอ้โหลูกโตๆดูดู สวยมาก เดี๋ยวเราล้างเห็ดกันก่อนนะครับ นี่ทุกคนครับ ผลงานการเก็บเห็ดวันนี้นะครับ ได้เห็ดละโงกเห็นไหมนี่เห็ดละโงกขาวนะครับ สีเขาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยเห็นปะอันนี้เห็ดละโงกเหลืองนี่อันนี้เห็ดละโงกเหลืองนะครับ เห็ดละโงกเหลืองนี่เห็ดไข่เหลือง ฝั่งนี้ก็จะมีอันนี้เห็ดลมเห็ดดานหรือเห็ดไข่นี่เห็ดผึ้งนะครับ อันนี้เห็ด ขมิ้น บ้านผมเรียกเห็ดขมิ้น อันนี้เห็ดแดง นี่นะครับ ผลงานการเก็บเห็ดวันนี้ครับ